ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเก็บรูปภาพแบบนั้นไม่อยู่
เออ เหมือน
คือตอนนี้ก็บอกได้ว่าแบบบางคนก็อยากถ่ายรูปกับเรา <laughs> เพราะที่จะ อยากที่จะได้เอาไปลงแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ กูเจอณเดชน์แล้วนะอะไรเงี้ยแบบ
เออ
แปลว่า
พอใจแล้วอะไรแค่นั้นเองอะไรเงี้ยเวลา
ตอนนี้เวลาเจออธิบายรูปรูปหนึ่งหน่อยที่ไปนอนแผ่อยู่ริม
นั้นเนี่ยเพิ่งวิ่งเสร็จแล้วเหนื่อยแล้วก็กำลังยืดเส้นยืดสายอยู่
คนเขาแตกตื่นกันนะคะ
คนก็แตกตื่นนะ
ผมก็แบบหลับตาแบบพักผ่อนอะไรเงี้ย
คุณ แล้วคุณก็ไปแผ่หลา
แป๊บนึงนะ คือ
กลางเมืองนะคะ
สวนสาธารณะ
ครับ
คุณขอการนิดนึง
ขนาดนั้น
มันเป็นส่วนสาธารณะไง
อ๋อ
ก็ทำอะไรแบบสาธารณะได้
ก็ทำไปเลย
เผื่อแผ่สาธารณะ
ไม่
ครับขอโทษด้วยที่แบบใครหลายคนอาจทนเห็นไม่ได้จะต้องแชร์ภาพเก็บไว้
แปลว่า มันไวรัล
ไวรัลหน่อยพี่แบบทุกคนเจอณเดชน์ได้ทุกที่
คนเขาบอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที่
ผมก็งง
ทำไมเรา ทำไมทุกคน
คุณทำไม
อยู่
เจอง่ายมาก
อยู่ๆก็มาผมก็งงเหมือนกันว่า ก็มีนานแล้วนะภาพอะไรแบบนี้แต่ว่าพอมีกระแสขึ้นมาคนที่แอบถ่ายรูปเก็บไว้คือมีเยอะ
เออ
เอามาปล่อย
มาก
เออ
ก็มาค่อยๆแบบลงกันอะไรเงี้ยครับ
คือมันมีทั้งแบบว่ารถไฟ
รถไฟรถไฟ
มีอันที่กลางทะเลอ่ะที่โผล่แล้วเจอณเดชน์กลางทะเล
ใช่ ใช่ใช่ผมเห็นแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเก็บรูปภาพแบบนั้นไม่อยู่
เออ เหมือนเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แบบทุกคนต้องเจอในชีวิตนี้
เคยคิด
ครับผม
มันทำให้คนตกใจหลายที่แล้วนะคะณเดชน์
ใช่ครับ คือบางทีเขาก็คงอาจจะไม่ได้คิดว่าแบบเราอยู่แถวนั้นหรือว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ย
เออ
ตอนนี้คนที่ขึ้นรถ
พอ
BTS อะค่ะเขาบอกว่าสิ่งแรกที่เขาเข้าไปคือเขาว่าเขาดูเลยว่ามีเห็นณเดชน์ไหมจะได้เห็นณเดชน์ใน BTS ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถามณเดชน์ก่อน เออ
เห็นครับผม
ไม่แต่พอเขารวบรวมมาเยอะๆคิดไหมว่าเราไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเราเจอ
อืม
คือตอนนี้ก็บอกได้ว่าแบบบางคนก็อยากถ่ายรูปกับเรา <laughs> เพราะที่จะ อยากที่จะได้เอาไปลงแบบ
เออ
คอนเทนต์
อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ กูเจอณเดชน์แล้วนะอะไรเงี้ยแบบ
เออ
แปลว่า
พอใจแล้วอะไรแค่นั้นเองอะไรเงี้ย
ตอนนี้เวลาเจอคนเริ่มเข้ามาถ่ายเยอะไหมคะหรือว่าเราตอนนี้เรางดใช้บริการสาธารณะไปก่อน
ลงงดใช้
ไม่นะครับก็ยังปกติอยู่อะไรเงี้ยครับยังปกติ
เออ
พอด้วย
สายตาที่เขามองเป็นยังไง
เขาอยากจะอุ๊ยณเดชน์
react เขาเป็นยังไง
ก็เมื่อกี้เดินขึ้นมาก็เขามีงานเพชรเอ็กซ์โปอยู่
ต้อง <laughs> ก็จับก็ถ่ายเหรอ
ครับ เขาก็จับหมาอุ้มแล้วก็ยืนถ่ายผมอยู่ข้างหลังเขาก็ถ่ายอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออเออ
ไม่เพราะว่า แล้วที่สถานที่ที่เจอมันเป็นที่ที่ขอโทษนะคือ ถ้าดาราปกติก็อาจ
เขาจะไม่ใช้
ก็อาจจะ
จะไม่ใช้
ชีวิต
เออ
ชีวิตกันน่ะ
ไม่ได้ไป
คือผมเป็นคนที่ไม่ขับรถเพราะว่าถ้าขับรถกลางคืนบางทีก็หลับ
เออ อ่า
นะแล้วก็
อืม
บางทีไปทำงานเนี่ยเราเป็นคนที่แบบ เราไม่ชอบเสียเวลารถติดอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้รถติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนมากผมก็จะนั่นแหละ
อ่า
MRT บ้าง BTS บ้าง
มอเตอร์ไซค์บ้าง
วินมอเตอร์ไซค์บ้าง แอปพวกtransfer อะไรเงี้ยต่างๆอะไรเงี้ยก็จะใช้ประมาณนั้นนะครับตลอดเวลา
อ่าอ่า
อธิบายรูปรูปหนึ่งหน่อยที่ไปนอนแผ่อยู่ริม
นั้นเนี่ยเพิ่งวิ่งเสร็จแล้วเหนื่อยแล้วก็กำลังยืดเส้นยืดสายอยู่
คนเขาแตกตื่นกันนะคะ
คนก็แตกตื่นนะ
ผมก็แบบหลับตาแบบพักผ่อนอะไรเงี้
คุณ แต่คุณก็
แป๊บนึง
ย
ไปแผ่หลากลางเมืองนะ
นะ คือ
สวน
คะ
ครับ
สาธารณะขนาดนั้น
คุณขอ ดิฉันขอโทษเธอค่ะ
สวนข้างๆนี่ป่ะคะ
ฮะ
สวนข้างๆเลยมั้ย
สวนข้างนี่
ใช่สวนเบญ
เออ
ดิฉันขอโทษคุณจริงๆนะคะบางทีกิริยาบางที่ของคุณก็
คุณก็ คุณก็เปิดคุณก็
เกินไปใช่ไหม
ก็สบายไป
เป็นคนเปิดเผยไป
คุณเป็นณเดชน์คูกิมิยะนิดนึง
ฮะ มันเป็นสวนสาธารณะไง
อ๋อ
ก็ทำอะไรแบบสาธารณะได้
ก็ทำไปเลย
เผื่อแผ่สาธารณะ
ไม่
คือปกติก็คือหลังออกกำลังกายก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอ
ครับเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับผม
ก็จะเป็นสภาพแบบนี้
ตายแล้ว
ครับขอโทษด้วยที่แบบใครหลายคนอาจทนเห็นไม่ได้จะต้องแชร์ภาพเก็บไว้
แต่ อีกอย่างหนึ่งตะกร้าผ้าคุณนะคะ
ตะกร้าผ้า
เออเคลียร์เรื่องตะกร้าหน่อย
ยาย่าถึงก็ตกใจว่ายาย่าตะกร้า
เอา
ตะกร้า
น้อง
ไปทำไม
นั้นคุณไปหยิบมาได้ยังไงคะ
คือมีร้านซักแห้งใช่ไหม
ของตัวเอง
ของตัวเองแล้วก็เลยแบบต้องทำคอนเทนต์
อ๋อ
ก็เลยเอาตะกร้าผ้าไปแล้วก็ใส่เสื้อผ้านี่แหละก็แบบ
เออ
อยากทำให้มันดูแบบ
มีอะไร
คือร้านมันก็เดินทางง่ายใช่ไหมมันก็นั่ง BTS ไปได้อะไรเงี้ยก็เลยอยากทำคอนเทนต์ให้มันเป็นแนวๆนั้นอะไรเงี้ยแบบ
เออเออ เออ
ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบขับรถขับลามาให้เหนื่อยอะไรเงี้ยประมาณ
แต่
เออ
นั้นก็เลย
แต่การที่
น้องตกใจว่าตะกร้า
เอาตะกร้าหนูไปทำไ
กล้าหนู
ใช่
ม
ใช่ใช่
ทำไมเป็นตะกร้าเขาล่ะคะทำไมคุณไม่เอาตะกร้าคุณล่ะ
ก็
มันอยู่ตรงนั้น
ตะกร้าก็อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยหยิบง่ายแล้วมันใหญ่แล้วมันสวยด้วย
เออ
มันสวยด้วยอะไรเงี้ย
เออ
แต่การที่ณเดชน์คูกิมิยะถือตะกร้าแล้วขึ้น
ถือตะกร้ามันไม่ก็
BTS มีผ้าอยู่ในนั้น
เออ
ตั้งใจเลยคือ
โอเคโอเคสบายใจ
อ๋ออันนี้คือตั้งใจยอมรับจริง
ตั้งใจตั้งใจเลยคือตั้งใจเลย
สบายใจ
ๆแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วย
ตั้งใจ
เป็นไวรัล
ไวรัล
ก็เพิ่งมาเป็นตอนนี้แหละครับ
เออวันนั้นย่าเขาจำชื่อร้านไม่ได้ช่วยบอกที
ครับ
ชื่อร้านหน่อย
ค่ะ
อ๋อร้านชื่อว่า The Recrafting ครับผมอยู่ที่
เออ
อยู่ที่ไหนนะคะ
สยามพารากอนครับ
เออ
ครับผม
แสดงว่าเอาไปซักให้บ่อยแล้วใช่ไหมคะ
ก็มีส่งไปซักครับมีส่งไปซักบ้างครับผม
เออ
หมายถึงน้องนะน้อง
พี่ก้อง พี่ก้องห้วยไร่เขาก็เลยแซวว่าพอเป็นณเดชน์ทำก็น่า
อืม
สงสารพี่ก้อง
เอ็นดู
แต่พอเป็นเขาทำก็คือกลัวเมียอะไรอย่างนี้
อยาก
ครับ
อยากไปนอนแผ่เป็นณเดชน์ทำติดดีแต่ถ้าเขาทำเป็นสกปรกอะไร
เอ็นดูพี่ก้องครับเอ็นดูพี่ก้อง
เออ
อยากบอกอะไรกับพี่ก้องคะ
ก็ อย่าคิดแบบนั้นเลยครับพี่
<laughs>
เอาผ้าไปซักได้นะคะบอกพี่ก้อง
ใช่ครับเชิญครับพี่ก้องเดี๋ยวเราดูแลให้เลยครับ
อ๋อ